เจริญพรสาธุเนี่ย
ครับผม
เป็นไงฝนนี่คือต้องกึบๆสิตกบ่ฝนอ่ะ
โอ้ มันฮ้อนมาหลายมื้อละปู่จักสิตกบ่ตกดอก
โอ้ยนี่ เม็ดนึงนี่ละ
<laughs> ครับผม
ต้อง <laughs> พอไป
<laughs> เออ
เลือดที่แรกคือต้องแจ้งๆมาเลย
ครับ
เมื่อมาเลยแช่ป่าไว้เลย
<laughs> เออ
ล่างผ่าไว้ก่อนนะ
ครับผมอืม
ว่า
ปู่เป็นจังไดปู่
เสียงวางสิละเสียงเหล็กตัวนี้เด้อตก
อัน ปู่ฝันบ่ปู่เฮาก็ได้ไปเสี่ยง
มาตัวกอกับแมน มันมี
เออปู่
เสียง690
ปู่ฝันบ่ปู่เขาได้เอาไปเสี่ยง
ฝัน ฮะ
ปู่ฝันบ่เขาได้เอาไปเสี่ยง
ฝันเอา
ฝันว่าจังไดปู่บอกแน่ปู่
ว่าฝันมาแล้วเสียงที่เนี่ยมันเลยไม่ผู้หญิงเลยมาบอกวางที่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นตายอายุ74ปีตายอยู่ในโรง
อืม
ปนมเมื่อเอาสองเมื่อขึ้นปนมเมื่อ
ครับ
สองเมื่อนี่แหละ
ครับ
ขึ้น นอน
อืม
นอนอยู่ในโรงนะ
ครับ
อายุ74ปีคนนู้นน่ะ
อืม
แต่ว่าเสียงตัวนี้เสียง690นี่ละ
อืม
ในฝั
ครับผม
นว่าผู้หญิงนอนอยู่ในโรง นอนในโรงแล้วบัดนี้ปนมมือขึ้น ปนมมือขึ้น มีผู้หญิงผู้เดียวอายุ74ปี ปนมมือขึ้น
ครับ
นอนอยู่เขาเพิ่นก็เลย ตายคือบ่ตายละไป
อืม
มันก็ฝันเนาะ
ครับ
อาจารย์มาเลยก็เลยเพิ่นก็เลยลุกนั่งขึ้น สิยากยังว่านะว่า
เออ
74ก็74แล้วยึดตัว
เออครับผม
ปนมมือกับปนมมือกับเบิ่งกับเปียง นะ
ครับ
ก็ฝันนี่แหละ
ครับผม
คือก็ฝันว่าเขาฝันเปียงตัวเนี่ยเสียงอัน690เนี่ย
เออ
แต่ว่ามีผู้หญิงอายุ74ปี
อืม เพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ในโรงว่าติปู่
ไป ฮะ
เพิ่นนอนอยู่ในโรงว่าติ
คันแม่นอาจารย์ปีก็ฟังแต่ว่าเดี๋ยวมันสิบังอีกบ่ว่าหันโอ้ยก็ถืออยู่ดอกก็เด็กมันเอาหนึ่งมาบังสิเนาะ
ครับผมอืม
กล้วยก็กล้วยซะว่าหาเข้าเท่าแต่ดอกเข้าหา
เออ <laughs> เออ
มันเอา บาเนี่ย เลยฝัน
อืม
อันนี้ล่ะเสียง
ครับ
690ผู้หญิงนอนในโรงพนมมือ
อืม
อายุ74
ครับ อืม
74 741เนาะ
ครับผม
ยก เมื่อสองเมื่อก็ขันมันมาตองมันเนี่ยสอง ขันมาตองมันสิมาหาเขาสองขันตัว
เออ
ที่แกกับที่แล้วนะ74 741จังซี่นะ
ครับผมโอ้สามตัวนี่ 741บ่ปู่
นี่ล่ะ เป็นเจ็ดที่อายุ74ปีเด้ที่ได้โลกนะ
ครับผม
พนมมือขึ้นนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยลุกขึ้น อย่างนั้นก็74กับ74ตัวกันนะว่านะ
โอ้ อืม
เป็นประนุ่มเนี่ยลูกขึ้นนั่งย่างประนุ่มเมื่ออยู่เด้
ครับผม
นี่ละ
อืม
เอาไว้ลางแล้วมันสิคือเทิงวะ
จักแล้วล่ะปู่อัน74นี่บ่ปู่
เอา แต่ว่านอนลงแล้วคือเทิงวะแต่ว่าเอาไว้ข้างบนแหละ
อืม อืม
741เด้อ
741สองตัวก็มี74บ่ปู่ แต่ว่าปู่เอาอันเลขเก้าอันเลข690นี่ไปเสี่ยงว่าติ
แม่นเอาไว้บนนั่นกัน
เอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วปู่ก็เลยฝันเห็นคนตายอยู่ในโลง
แม่น ตายในโลกที่แก่
เออครับผม
ปนมเมื่อขึ้นสองเมื่อนะ
อืม อืม ครับผมอืม
กันว่าน่ะก็มันมาสิอาจารย์ตีเนาะก็ประมาณครับ
ครับ
มันก็เป็นหากับสองสองสองเมื่อเนาะแค่นั้นนะ
โอ้เป็นหาหานำบ่ปู่
หาเนี่ยมันปนมเมื่อสองเอาไว้ล่างเด้อซึ่งนี่นะ
ครับผม
741ไว้บน
ครับผม
714 741นี่ละไว้บน
อืมมีหาหา ซ้ำนี่บ่ปู่22ก็มีบ่ปู่
สองสอง หากับสองสองสองนั่นแหละ
อืม
เอาไว้ล่าง
ครับผม มี
วงกลม55ล่าง
วงกลมนี่55ครับสามตัวนี่วงกลมตัวไหนปู่
แล้วเอา สามตัว7 714 741เนี่ยละ ตอนนี้วง
741 อืม
ตัวล่างเอาตัวนั่นเด้อ
ตัวใดปู่
690ล่ะลอง
690
แค่นั้นล่ะ
โอ้ล่างนี่เน้นหาหาบ่ปู่
นั่น522นี่ล่ะ
ครับผม
14 เอาไว้น้ำเนี่ย
อืม เจ็ด
74วันนั้น
74ก็เป็นบทเนาะปู่เนาะ
74ให้เพิ่นตัดเอาสองตัวเนาะ
ครับผม
บอกคนนั้นเรามันนั่นหลาย
ครับอืม
74 14กับ14ก็บอกเลยนาย
ครับผมอืม
74ปัญหาเจ้าวาง74นั่น
อ๋อ
นะ
74นี่คือ714 741สั่นบ่ปู่
แต่สองตัวคือ สองตัวเอา14เนาะ
14ก็มีบ่ปู่
74เด้14 เด้
โอ้ครับผม อืม
เอาสิเอาเกเจ็ดเลขสามตัว7 74เนาะ74 บาทตัดสองตัว14
ครับ ครับผมจักแล้วปู่ว่าที่แรกผมก็ลงไป741แล้วปู่
ก็741ละสามตัว
ครับผม
บาทสองตัวเข้าก็ตัดลงมาคนตัดลงก็ได้ดอกคนมัน
ครับก็มีตัดสองตัวไว้ก็มี74กับ14เนาะปู่
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นถูกต้องถูกต้อง
ครับผมแล้วก็สองตัวอีกก็มี55กับ22
แม่น
อืม
นั่นนะ
ให้ว่างวดนี้ปู่ฝันคักบ่ครับผม
ฝันเที่ยงตัวเนี่ยเที่ยงตัวเที่ยว690เนี่ยล่ะ
ครับ
ฝันเขาคนตายในโลกตายในโลกอายุ 74 ปีแต่ตายแล้วเราไม่ไปยืนดอกเราได้เกิดขึ้นมามานั่งพนมมือเยอะคือเก่าหนา
อืม ครับผม
โลกกับโลกสีแก่อยู่แล้ว
อืมครับ
สีแก่พนมมือ
อืม
โอ้ปัญหาเช่าอยู่แต่ละระวังหน้ามันจะมาหลอนเขาแล้ว
ตัวไหนล่ะปู่
โอ้คนได้คิดเห็น อาชีไหม
หาซี่ตัวเก้าเนี่ย โอ้อันมันหันมันออก43เนาะ
เพราะว่า โลกสีแก่เมื่อหานิ้วไง
เออ
เอาไว้ล้างรถหลายตัวดอกหาที่ใช่ไหมพ่อ
หาซี่
แม่นโอ้มันฟันหนอกก็แก่ที่หาที่อ่ะ
ครับ ครับผม
เห็นว่างวดกันกล้วย
เออ กล้วย สองสามหน่วยบ่ปู่
15 หน่วย
อืม
กล้วยมา2หน่วยมา15หน่วยน่ะ
ครับอืม
เด็กดึงมาบังเขาอ่ะ
เออ ถือกล้วยมาสองหน่วยแปลว่า15หน่วยบัดนี้
แต่ว่าเขาเอาเป็นบ่เป็นเนาะ
ครับผม
<laughs> มันบอกว่าได้คือว่ามันเป็นยังไงคือว่าปอบไป95ก็ว่าได้สนุก
อืม เออ
แล้วไป915อย่างไร
เออ โอ้
เอาปล่อยไป915เลยเนาะ
ครับผมแมนอยู่ปู่ อืม แต่ว่า
โอ้
งวดนี้ปู่ฝันคักบ่ปู่
ฝันค้างเด้ออันดีอยู่หรอกฝันดีฝัน
มันสิบ่มาอั่น
ทีละอย่างนี้
มันสิบ่มาตัวปู่เสี่ยงเลขนี่บ่690นี่บ่ปู่เสี่ยงเอา690ไปเสี่ยงไหม
แม่นแต่ว่าเสี่ยงแล้วมีคนมาตายมันเลยเลขมันตายมันอยู่ตัวแล้ว
โอ
ก็บอกว่าสร้าง้กะ
ครับ
ไอ้คนพิจารณาเอา
ครับผม
เพราะว่าเสี่ยงตัวนี้มันเลยฝันนี่
อืม อืม
เลขมันตายมันอยู่ตัวแล้วนะ
ครับผมมันก็สิบ่แม่น 690 นี่บ่ซั่น
ก็เลยเอาเลขที่คนที่ได้ลง
ครับอืม
เล่นตัวนี้นะ
อืมเอาเด่นตัว741เนี่ย
จ้า
อืม ครับผมตัวอันตัวเสริมขึ้นมาก็มี
ตัวครับเก่าตะโก ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม อืมล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ปู่
จ้า
โอ้อัน 55 55กับ 54กับ222นี่เป็นเลขล่างบ่ปู่
หลวงปู่จ่อย หลวง จ้า
โอ้ครับผมซุมนั้นเป็นชุดบนแต่ว่าตัวกันไว้คือ690เนาะปู่เนาะ
จ้า
เพราะว่าตัว ปู่ไปเห็นคนนอนในโลงนี่ปู่ก็เลยเน้น741
ลงสีแก่
ครับผม
ปนมเมื่อ
อืม
ปนมเมื่อหานิ้วนะ
เออ คือเมื่อหานิ้วประกบกันนั่นบ่ปู่
เป็นปนมมืออยู่ แม่เนอะเมื่อหานิ้วประกบกันนะ
โอ
เขากราบว่าไหวเนี่ยนะ
ครับคืออันปกติแล้วคนตายเขาเจ้าก็เอามือประกบกันใส่แล้วก็มัดตาสังบ่ปู่
แม่นแต่นั่นล่ะ
โอ
อันนี้บ่บัดเด้
้ อันนี้โอ้บ่มัดบ่ปู่
บ่แบบว่าตายคือบ่ตายนั่นสินะก็หมาย้
โอ โอ้ แต่ว่าหัน
แต่ว่าเลขมันที่เขาตัวนี้ให้เจอตัวเชียงนี่ก็บอกว่าถึงเนาะ
ครับผมอืม
อันนี้เลขมันตายตัวแล้วล่ะ
ครับก็เฮาก็บ่ฮู้กันเนาะปู่ว่ามันสิอันเข้าตัวใดเนาะ
จ้าจะว่าแต่ว่า
อืม
ต้องวัติมาเนี่ย รัดมันไว้แล้วเนาะ
ครับผม
อย่าเป็นบ่ซี่หาแล้วเนาะ
ครับ <laughs> ครับผม
นี่แกเมื่อหาอยู่ หาแล้วเนาะ
ครับผม
แต่เอา
ฮะ มี55กับ22มี54แล้วปู่ล่าง
เอาละเอาละใช่เนี่ยมาเลยมาเลย
ครับผมอันซุ่มสามตัวบนก็มี690 741
จ้า
ตัดเลนสองตัวก็มี74กับ14เนาะปู่เนาะ
จ้าจ้าถูกถูกเลยจ้า
ครับผม นี่ก็
เอ
ครับผมก็เห็นว่าอันเป็นความฝันของปู่แต่
อ จ้า
ที่แรกผมก็บ่ได้โทรไปหาปู่ว่าปู่ยากอยู่บ่คือบ่เห็นโทรมาเที่ยเลขออกแล้วปกติปู่อยู่โทรมาหานะ
โอ้คิดหนักก็คิดหนักว่าเลขมันเขามาเป็นจังซี่เด็กตัวนึงหมดอีบ้านมาใส่
<laughs> เออ
กันว่ากล้วยเน่าเก้านึงก็ยังว่าแค่นี้
เออ
อันนี้ยังกล้วย
เออ
15หน่วยนี่แหม
เออ <laughs> อืม
โอ้ ย เป็นจะได้ใส่ก็ได้ใส่ยัก10 บาท20
เออ เออ
บาทยังดีซื้อสบู่สนอก
เออ กล้วยกล้วยมันก็เก่าแล้วเนาะปู่15หน่วยมันเอา 15มาบังว่าติ
จ้า ว่ามัน
อืม
ไปหาโทรไปหาแม่นั่นว่าแม่ยังหรอแม่ไล่แม่ยัง
ครับ บ่ทันได้โทรไปปู่อืมครับผม
เขาว่าบ่อ่านคนเขาว่า
บ่ครับผมเอาปู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณปู่หลายเด้อครับเด้อ
จ้าเจริญพรสาธุ
ครับ
โชคมาร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขจ้าจ้าสาธ
ครับผ
ุ
มครับผม